สวัสดีค่ะ <laughs> แม่ใหญ่ติ๋มพาเพลินคือเก่า เป็นไดพี่น้อง ข้าวแม่ใหญ่ติ๋มเด้อนี่เด้อ งามบ่พี่น้อง ข้าวแม่ใหญ่ติ๋ม อุ้ย แม่ใหญ่ติ๋มตัดเลยพี่น้อง ที่แรกหญ้าหลายหลาย บัดนี้แม่ใหญ่ติ๋มตัดพี่น้อง นี่ละ ไฮ่นี่ละ แม่ใหญ่ติ๋มปลูกหมากถั่วปลูกหมากแตง ฝุ่นขี้งัวพี่น้อง จั่งใดมันดีเด้อพี่น้อง แม่ใหญ่ติ๋มปลูกหมากโมหมากแตงนี่ ไฮ่นี่ละ เบิ่งแหน่ติพี่น้อง ข้าวแม่ใหญ่ติ๋มเด้นี่ <laughs> ทุ่งตาเหมอิ่มเอมความสุข สุดยอดพี่น้อง มื้อนี้แม่ใหญ่ติ๋มก็มานาทุ่งตาเหมคือเก่า หมอแคนก็น่าสุดใจคือเก่า หมอแคนแม่ใหญ่ติ๋มเด้อนี่เด้อ จื่อไว้เด้อพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่สมัยศรีสะเกษ อายุ 14 ปี แม่ใหญ่ติ๋มอายุ 15 ปี พากันไปลำศรีสะเกษพี่น้อง ค่ารถ 3 บาท 4 บาท เขียวว่าซั่น ลำเบิดคืนซอดแจ้งได้ผู้ละ 100 พี่น้อง สมัยนั้นผู้ละ 100 200 เงิน 100 หนึ่ง 200 นั่นล่ะพี่น้อง ได้มาซื้อทุ่งตาเหมนี่ล่ะ นี่ล่ะ ซื้อทุ่งตาเหมไปลำกับหมอแคนสุดนี่ล่ะพี่น้อง ค้ำคูณคือหยังตัวพี่น้อง ทุ่งตาเหมอิ่มเอมความสุข มื้อนี้ก็พ้อกันคือเก่าเนาะพี่น้อง เอาเกริ่นๆ ซะก่อนบัดนี้ จั่งสิลำให้พี่น้องฟัง เกริ่นซะก่อนหมอแคนสุดเอ้ย ตีบ่อนใดตีหมอลำมาสาภูมิ ตีบ่อนใดตีหมอลำมาสา ตีหน้าแข้งข่อยกะแต่งบ่เป็น ตีหน้าผากข่อยกะถากบ่เป็น ตีว่าหัวข่อยหยองไก่ยองแม่เจ้ากะยังเลี้ยง แกงกินกะยังยิ้ม ตีว่าข่อยบ่ยิ้มตาน้องกะบ่หวาน คุณผู้ฟังเอ้ย ตีบ่อนใดตีหมอลำมาสาบ่อนใด หรือตีว่าหมอลำมาสาเฒ่า บ่อยากเอาเป็นคู่ แต่ปู่ย่าเจ้าแฮงเฒ่ายังเอาไว้อยู่เฮือน ตีบ่อนใดตีหมอลำมาสาบ่อนใดผู้ฟังเอ้ย หรือตีว่าหมอลำมาสาเป็นแม่ฮ้าง ย่านหยังคนบ่เหนียวตีสาย กลับเมือบ้านน้องสิไปหาเขียว อะยังให้ยังคอย เอามาต้อยใส่ดากเจ้าให้เหนียวตุ้ย ฮอดไข่หำเด้อพี่เด้อ โอ้ย โอ้ย น้อ เป็นไดพี่น้อง แม่ใหญ่ติ๋มพาเพลินสุดยอด โอ้ย ขี้มันก็เงื้องหางเอาเองนั่นแหล้วเนาะพี่น้องเนาะ แม่ใหญ่ติ๋มว่าสุดยอดเนาะพี่น้อง อายุ 67 ปีเด้อพี่น้อง แม่ใหญ่ติ๋มเด้เฒ่าแล้วเด้ เฒ่าส่ำนี้ก็ยังม่วนอยู่แม่นบ่พี่น้อง ม่วนร้องม่วนลำไปซะแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้หมอลำมัสสา แม่ใหญ่ติ๋มสิมาเว้าเรื่องเลขเรื่องเบอร์ให้พี่น้องฟังเด้อ มักอยู่บ่พี่น้องเนาะ ผู้ลางคนก็ โอ้ย อ่อนซ้อนอยู่พี่น้อง เฒ่าดองแม่ใหญ่ติ๋มนี่มีโชคเด้พี่น้อง ยังกะสามงวดสี่งวดเรียงกันเด้นี่ แม่เฒ่าดองแม่ใหญ่ติ๋มนี่ โอ้ย สุดยอด แต่ว่าแม่ใหญ่ติ๋มหากบ่มักปานใดดอกเลขพี่น้อง มันบ่โชคทางนั้น แม่ใหญ่ติ๋มนั่นน่ะพี่น้อง คันบ่โชคทางนั้นก็เลยบ่ซื้อน่ะนะ แต่ว่าแม่ใหญ่ติ๋มสิเว้าเรื่องเลขเรื่องเบอร์ให้ฟังเด้อพี่น้องมื้อนี้เนาะ ฟังเบิ่งพี่น้อง จักสิสุดจักบ่เด้ คันบ่สุดก็เซาเลยเด้เนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้เว้าเรื่องเลขเรื่องเบอร์ให้พี่น้องฟังก่อนเด้อ เอาฟัง โอ้ยละน้อ ละนวลเอ้ย เอาเด้อพ่อ เว้าเรื่องเลขเรื่องเบอร์นี่จะแม่นคนมักความขึ้นใจกัน เรียกว่าบุกกุมพันขึ้นกันว่าเลิก 15 วันแล้วเปิดเทื่อหนึ่งคุณตา ผู้บ่ถืกปันมากุมหน้ากูสู่ ผู้ใดถืกนั่นบูเสียงปีบเสียงโฮ เฮอนำเลขสองโตเป็นหูวัดบาท จังแม่นโนจังแม่นโลกระบาด เฮอเรียนเงินตาเรียนนำเลขปัญหาโดบ่เศร้าจักเทื่อ ยังบ่ทันหัวมือเมิดมิดปิดตา เสียหอดไฮ่หอดนา งัวควายเล้าเขา พากันเมามัวซื้อนำเบอร์อีแม่ใหญ่ จักแม่นเสียแม่นได้พากันซื้อบ่เซา ขายหอดเขาอยู่เล้า ไข่ไก่ไข่กา เงินไข่ปลาไข่ผัก ยักกินเบิดเกลี้ยง บ่มีเถียงมีหาย ผัวเมียพร้อมลูก ถูกบ่ถูกกะแล้ว บ่มีให้ด่ากัน นี่ละตกวังบ้านผีขัวกินคน 15 วันมันวนขัวกินชาวบ้าน ผีหลักล้านตัวนี้เต็มที่มันกอม เกิดมีอรหันต์ปลอม พากันออกเลขท้ายขุมป้ายใส่เบอร์ นางทายใหญ่ถือเลือออกเดียวบัญหา ออกวิชาความคิดเพื่อแสวงมาไว้ ผู้ใดไปกะให้เขียนไปขีดควย เขียนมาลุ่มยุ่มย้วยคือขี้นกเขา แล้วก็มีความเว้าแถมแน่เกินคือ แล้วยกตีนยกมือข้างสามข้างสี่ บอกให้คิดตวนทีอย่าพลั้งอย่าเผลอ มีแถบทุกอำเภอลงกุนเป็นทาส ให้ผู้ 10 20 บาทถมบุญถมคุณของถวายจนพูนกองเพียงหัวเข่า คิดเบิ่งแล้วคนยังโง่ยังเหงากันอยู่ศรัทธา คิดเบิ่งดูแต่ผู้ออกปัญหาลางคนทางแตก ผู้ลางคนเขาบ่มีสีแดก ท้องเหี่ยวท้องแปรเฮือนกะพ่อแต่แค่โลพ่อปานโลไก่ เว้าละเฮ็ดทาใหญ่ฮู้เลขฮู้หวย ผู้บอกเลขบ่อยากรวยคือเขาสันติ เดี๋ยวบ่กล้วยสีขี่บ่มีเลยไต่ลาง สร้างไปหาเสียแท้คนล้อหลอกกัน อรหันต์ปอกคันผีหาแนวใด เบิดสมัยเบิดยุคพุทธองค์เดียวนี้ เอาเด้อพ่อ เบิดสมัยเบิดยุคพุทธองค์เดียวนี้ เอาฮอดนี่พี่น้อง มันหลง คันมันหลงกะเซาพี่น้อง บัดนี้กะสิลำม่วนๆ ให้พี่น้องฟังก่อน อ้าว ลำหมอแคนจุดเป่าต่อไป บัดนี้สิลำนิทานให้พี่น้องฟังเด้อพี่น้องเด้อ เอานิทานหยังเนาะ เอานิทานกาดำลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ แม่นว่าน้อนา กะจักเก่ากำเท้ากำกาดำ จังว่าจับน้อยเพแห่วังเวินกวง เสียงคนดวงพระกาดำลูกกันแล้วข้าลูกกี่ลายจำให้แม่สร้างเก่า แต่ข้างท้าวก่ำยังเล็ก มารดาสร้างว่ากำดำหมู่เมา อีกอย่างหนึ่งเจ้าผัวเอาไปถิ่มจะลอยแพ้พาถิ่มพอยาลากินลอยปาถิ่มบ่ไหล บอกแม่ไว้หลอนว่ามีบุญแม่หากยังคุ้มสร้างบ่อยกินนมจู ดูสีหน้ากาดำบ่โตสาเลี้ยงข่อยไว้บุญสิคำเมื่อรุ่น หลอนบุญคำผลกับน้ำคอ พอก็อุ้มลูกน้อยไปลงน้ำท่าเมือง จักเก้าเรื่องท้าวก่ำพ้อยผาด ทำแพ้ตัดไม้ไผ่ยาสามปอง ของกินพร้อมบ้านข้าวทุกอย่าง พอกระดับไปแต่งห่างลงหันสู่แนว พอแต่งแล้วท้าวก็ขี่แพลอย ว้อยว้อยกายท่าเมืองบารอง โอ้สุดตามอดฟองบาลีโอ สุดตามอดฟองบาลีโอ สะสู่โสกิโยวาดีไหลนอง กาดำลองทำนองบอกข่าวเด้อผู้สาวเพื่อนบ้านทางพี่จงหา มาเด้อลามาลอยแพพักแม่ ที่แพซ้อนท้ายพาอ้ายเบินวัง ฟังเสียงร้องกลางส้นวอนวอนเด้อผู้เฒ่าซ้อนหน้าแพเจ้าลงไป จำเจ็บใจจำไกลได้จาก จำเจ็บใจจำไกลได้จาก จำภาพสายตาทำให้เศร้าโศกาน้ำตาไหลริน ยินเสียงน้ำวารีเคียงเขิน แล้วก็จิตสะอื้นเย็นให้อยู่แพ ท้าวก่ำแหล่ร้อยร้อนตะก็แสแล้วเจ้าสุดแสงตาสัวไกลเย้าเยิน วังเวินกว้างขวางตาเดินผ่านท่าก็คิดทอมาน้ำตาย้อยเย้าไหล เย้าไหลน้ำตาย้อยเย้าไหล อันนี้เพิ่นว่านิทานท้าวก่ำกาดำพี่น้องเอ้ย บัดนี้สิหาหม่องลง เอาลงแบบจังหวะขอนแก่นจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ให้มันเติดขึ้นเติดลง เติดขึ้นเติดลง แม่หมอลำอาสามันเป็นจั่งซั้นเด้พี่น้อง คันหมอลำคันเติดขึ้นเติดลงมันดีเด้พี่น้อง บ่แม่นว่าสิอลอดอลอดไปน่ะนะ ซ่าหมอลำอาสาเด้ คันขึ้นเทิงฮ้านเขาว่าผีบ้าหมอลำอาสา <laughs> บัดนี้เอาจังหวะขอนแก่นเนาะพี่น้องเนาะ เอายาว บัดนี้ฟังยาวจักหน่อยพี่น้องเอ้ย เอายาวไป หมู่แคนสุดบัดนี้ แตน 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 แตน
อย่าเป่า อย่าเป่า นิ้วพันกัน มันสิเป็นหยัง
บ่เป็นหยังพี่น้อง เพราะว่าคนเฮาเนาะ มาทุ่งมานา แม่ใหญ่ติ๋ม โอ้ย ดีพี่น้อง ออกมาทุ่งตาเหม
จบคลิปไปก่อนก็ได้
เอาจังซี่พี่น้อง อันนี้จบคลิปซะก่อนเด้อ เดี๋ยวให้แม่ติ๋มไปกินน้ำซะก่อน มันแค้นบางหันน่ะนะ <laughs> ไปกินน้ำซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มันแค้น อ้าว สวัสดีค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแม่ใหญ่ติ๋มเด้อพี่น้องเอ้ย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
มันบ่ได้จับ